ราษฎรจังหวัดพิจิตรนะครับ ร่วมกับส่วนขวัญใจพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรครับอยู่ด้วยกันมานานอยู่ด้วยกันท่านพบเราใกล้จะถึงเวลาที่ท่านประธานจะได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ในพิธีเปิดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สนามที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ในวันนี้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร โดยพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร กับนโยบายการพัฒนาบึงสีไฟ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬา โดยมุ่งหวังจะให้บึงสีไฟเป็นพื้นที่การแข่งขันกีฬาทางน้ำ และเป็นพื้นที่การแข่งขันกีฬาด้านต่างๆ จึงได้ดำเนินนโยบายการพัฒนาบึงสีไฟอย่างจริงจัง ด้วยการกำจัดวัชพืชในท้องน้ำ และปรับภูมิทัศน์โดยรอบ ทำให้ทุกวันนี้บึงสีไฟมีสภาพพร้อมที่จะใช้เป็นพื้นที่เพื่อการแข่งขันกีฬาในหลายประเภท ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 และ 22 มกราคม 2566 สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เลือกให้บึงสีไฟเป็นพื้นที่จัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีสนามที่ 1 โดยมีนายประดิษฐ์ ภัทรประสิทธิ์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยพลเอกเดชาเหมกระศรี นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นายสิงหราชวงศ์เสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันเปิดการแข่งขันกีฬาจักรยานในครั้งนี้ โดยเป็นการแข่งขันจักรยานปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourism Bike 4 All ระยะทาง 39.30 กิโลเมตร มีผู้เข้าแข่งขันในรุ่นอายุ 30-39 ปีชาย รุ่นอายุ 40-49 ปีชาย รุ่นอายุ 50 ปีขึ้นไปชาย และรุ่นอายุ 30 ปีขึ้นไปหญิง นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้นักปั่นจักรยานชาวพิจิตรที่ชื่นชอบการออกกำลังกายได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยเป็นการปั่นจักรยานรอบบึงสีไฟระยะทาง 10.28 กิโลเมตร ซึ่งทั้งหมดนี้คือความตั้งใจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรที่จะพัฒนาบึงสีไฟให้เป็นแลนด์มาร์คในการพักผ่อนหย่อนใจ และเป็นพื้นที่สำหรับการแข่งขันกีฬาทั้งทางบกและทางน้ำ เพื่อให้จังหวัดพิจิตรเป็น sport city ที่ส่งเสริมทางด้านกีฬาและการท่องเที่ยว เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นต่างๆ อีกด้วย
ไฟนี่เป็นพื้นที่ที่จะทำการจัดการแข่งขันกีฬาจักรยานระดับโลกได้นะครับไม่ใช่ระดับชาติระดับโลกเลยนะฮะ ด้วยการสนับสนุนจากท่านผู้ว่าการจังหวัดพิจิตรก็จะทำให้บึงสีไฟนี้ เป็นที่จัดการแข่งขันกีฬาทั้งวอลเลย์บอลชายหาดทั้งสนามจักรกีฬาแข่งขัน จักรยานทั้งวิ่ง ทั้งหลายๆอย่างนะครับ เป็นที่เหมาะสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาและจะกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดพิจิตรต้องขอขอบคุณท่านนายกสมาคมจักรยานกีฬาท่านผู้ว่าและหน่วยราชการ ทุกท่านของจังหวัดพิจิตรนะครับที่ให้การสนับสนุนนี่ก็เป็นครั้งที่2แล้ว นะและจะมีอีกหลายๆครั้งต่อไปนะครับ
ขอขอบคุณทางท่านนายกสมาคมจักรยานนะครับ ที่มาจัดการแข่งขัน จักรยาน ในปีที่2แล้วนะครับ ก็ ทำให้จังหวัดพิจิตรได้มี เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับ ต้องกราบขอบคุณทางสมาคมอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ตัวผมเองต้องขอขอบคุณทางท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดด้วยนะครับ ที่ ท่านได้ให้การสนับสนุนนะครับ ให้บึงสีไฟให้อบจ.ได้เป็นเจ้าภาพหลักในการพัฒนาบึงสีไฟครับ ซึ่ง ใน ปีนี้นะครับเรา คาดการณ์ว่า บึงสีไฟของเราในเรื่องของสวนสาธารณะก็จะ ดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ ส่วนเรื่องเลนจักรยานก็จะมีการนำเรื่องเข้าสภาเพื่อขอ อนุมัติ ในการพัฒนา เส้นทางจักรยานเพื่อให้เป็น ทางจักรยานสนามแข่งขัน ในระดับประเทศให้ได้ครับ